สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ <coughs> วันนี้เนี่ยครับ Nokia 2660 นี่นะครับ เครื่องไทยนะครับ คือวันนี้วันที่ 30 สิงหานะครับ ผมดูในเว็บ เขาบอกว่ารุ่นนี้ <coughs> จะวางจำหน่ายในประเทศไทย 1 กันยา 65 แต่วันนี้ 30 สิงหา เอ๊ะ ทำไมมีขายมาแล้ว ผมก็ยังงงนะ เนี่ยมีตาคุดด้วย ผ่านกสทช.แล้วนะครับ ใน Shopee นะ ผมซื้อมาเป็นเครื่องสุดท้ายพอดี แต่ว่าของจีนเนี่ย ก็มีขายเยอะแยะนะ แต่ผมไม่กล้าซื้อ เพราะว่านี้จะซื้อให้คุณแม่นะครับ เพราะว่าคุณแม่เขาอยากได้โทรศัพท์ฝาพับเหมือนสมัยเมื่อประมาณ 30 ปีก่อนนะครับ พอดีเปิดเจอในเว็บเป็นตัวนี้พอดี ก็เลยซื้อให้คุณแม่นะครับ แล้วก็เอามาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับสำหรับคนที่มีพ่อแม่อายุเยอะๆ แล้วก็ยึดติดกับโทรศัพท์ปุ่มกดไม่สามารถใช้สมาร์ทโฟนได้ ผมว่าตัวนี้เป็นคำตอบที่ดีในความคิดผมนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมๆกันว่าในกล่องเขามีอะไรให้มาบ้าง ราคานะครับ 2,000 กลางๆอ่ะผมก็จำไม่ได้แล้วนะ 2,000 เท่าไหร่เป็นเครื่องแท้ศูนย์นะครับ ไม่ใช่เครื่องจีนนะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวให้ดูความสวยก่อน ผมเข้าใจว่าถ้าเป็นเครื่องจีนคงไม่มีเนี่ยครับกอไก่ขอไข่พวกเนี้ยนะ ผมว่าคนที่อายุต่ำกว่า 30 เนี่ย น่าจะไม่รู้จักโนเกีย แล้วก็ไม่รู้ว่าโนเกียดังขนาดไหนสมัยก่อนนะ ผมคิดว่านะ ในกล่องก็จะมีโทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะครับ สายชาร์จโนเกียนะครับ แล้วก็หูฟังโนเกีย แล้วก็แบตเตอรี่อยู่ไหนวะ แบตเตอรี่น่าจะมีมาในเครื่องให้แล้วนะครับ คู่มือการใช้ภาษาไทยฉบับย่อเห็นไหมครับ สบายใจได้ <laughs> ว่าเป็นของไทยแน่นอนนะครับ ปัญหาคือเราจะเปิดฝาหลังตัวนี้ยังไง เดี๋ยวดูคู่มือก่อนนะครับ <laughs> หลังจากโง่มาพักใหญ่นะครับ นี่ผมดูคู่มือเห็นไหมครับ คู่มือนะครับ เราก็แม่งมาแงะกันตามคู่มือไปเลยโอ้ย คือโทรศัพท์สมัย ออกแล้ว อ้าวแล้วถ่านไปไหนอะ ไม่มีถ่านนี่ เอ้า อ๋อ โอ้ย โง่จริงๆเนาะคือทุกวันนี้โทรศัพท์มัน แกะข้างหลังไม่ได้แล้วไงเราก็ไม่ได้ใช้มานานแล้วตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือเนาะ ใช่เปล่าวะถึงเปล่าวะ ใช่ใช่นะ เปิดเครื่องกันดูครับ นี่ครับ ใช้งานง่ายๆนี่คือเสียงคลาสสิกของโนเกียนะใครที่อายุ ต่ำกว่า30คงจะไม่รู้จัก ตั้งเป็นภาษาไทยนะครับ ดูไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งชื่อ ให้คุณแม่ก่อนนะครับแล้วยังไงเดี๋ยวมาต่อกันว่าฟังก์ชันหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็เปิดเครื่องนะครับเซตระบบอะไรเรียบร้อยแล้วนะ นี่ครับหน้าจอด้านหน้าประมาณนี้ ฟังก์ชันนะครับ ให้ คุณนึกถึง โนเกีย 3310 นะครับ ที่ยังไม่เป็นโทรศัพท์ซิมเบียนนะจะประมาณนั้นนะครับ ใส่ได้2ซิมนะครับมามีบอกวันอังคารนะครับ30นะครับ แล้วก็เวลานะครับ ส่วนหน้าจอด้านนอก ก็ถ้าเป็น Samsung ก็คือ Always Display ครับ เห็นไหมครับ นะครับ มีแสงที่ตัวอักษรด้วยนะ เห็นไหม ตัวอักษรก็ค่อนข้างใหญ่ กดง่ายนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ปุ่มเปิดปิดนะครับ ปุ่มโทรออกนะครับ เหมือน 3310 เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วยังไงก็คือตัวนี้ก็คือฟังก์ชันของเขาเหมือน 3310 แต่ใส่เทคโนโลยี สมัยใหม่ปี 2022 ลงไปนะครับ ผมมองว่าเป็นโทรศัพท์ที่ สำหรับ ให้คนอายุมากๆใช้นะครับ ที่ไม่สะดวกใช้สมาร์ทโฟนตัวนี้ผมว่าค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะ รูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ความใหญ่ความกระชับมืออะไรผมว่าตอบโจทย์จริงๆ แบรนด์โนเกียก็ ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับ คุณภาพและความคงทนนะครับ วัสดุก็โอเคนะครับ ทำคลิปให้ดูเผื่อ ผู้ชมในช่อง YouTube นะครับ จะซื้อโทรศัพท์ให้กับพ่อแม่หรือว่าผู้สูงอายุนะครับ ที่ไม่สะดวกใช้สมาร์ทโฟนเหมือนกับ คุณแม่ผมนะครับ ตัวนี้ผมว่าเป็นโทรศัพท์ที่ ตอบโจทย์ สำหรับผู้สูงอายุและ ผู้ที่ไม่สะดวกในการใช้สมาร์ทโฟนนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เอามาให้ดูเผื่อบ้านใคร ต้องการใช้โทรศัพท์ ไม่ใช่สมาร์ทโฟน แนะนำตัวนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้ นำเสนอ อะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆ ทั้งที่มีสาระและก็ไม่มีสาระให้ผู้ชมทุกคนในช่องของผมได้รับชมกันอีกสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ